วันนี้การติดโควิดเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ขณะที่อาการก็ไม่มาก จนหลายคนคิดว่าไม่ติดโควิด แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่คนที่ตรวจพบชัดเจนว่าติดโควิดและมีอาการป่วย เช่น มีเสมหะ คัดจมูก ไอร่วมด้วย อยากให้เลี่ยงการดื่มชากาแฟไปก่อนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติดดื่มแบบเย็นใส่น้ำแข็ง เพราะความเย็นของเครื่องดื่มจะทำให้จมูกบวม เกิดการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ อีกทั้งเครื่องดื่มอย่างกาแฟ ชา ก็มักจะมีส่วนผสมของน้ำตาล ครีมเทียม นมข้นหวานที่อาจจะไปกระตุ้นการผลิตน้ำมูก และเสมหะมากขึ้นได้ นอกจากนี้คาเฟอีนในกาแฟก็มีส่วนทำให้ร่างกายขาดน้ำ ดื่มมากๆก็จะเพิ่มความเหนียวข้นของน้ำมูกและเสมหะ ดังนั้นถ้าหากติดโควิดแบบมีอาการก็พยายามเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาไปก่อนดีกว่า สำหรับใครที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วมีอาการน้อยมาก หรือแทบไม่มีอาการเลย แถมปกติก็ดื่มกาแฟหรือชาเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่กินแล้วมักจะหงุดหงิดหรือปวดหัว อยากจะดื่มก็ดื่มได้นะคะ ไม่ใช่ข้อห้ามซะทีเดียวค่ะแต่ถ้าหากเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าควรจะเลี่ยงให้ไกล ถ้าเกิดเราเป็นโควิด สิบเก้า และยังไม่หายดี เนื่องจากการดื่มเหล้า เบียร์ ไวน์ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด อาจจะส่งผลทำให้มีไข้สูงขึ้น อีกทั้งยังทำให้ร่างกายปัสสาวะบ่อยขึ้นจนรู้สึกอ่อนเพลียได้ค่ะ นอกจากนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลงโดยจะไปลดความสามารถในการจัดการกับเชื้อโรค เชื้อไวรัสต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกาย ซึ่งเมื่อภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่ดี ก็อาจหายจากอาการโควิดช้าลงได้ และการดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าใส่น้ำแข็ง หรือเบียร์แช่เย็น ก็ยังกระตุ้นให้ระบบทางเดินหายใจระคายเคือง ทำให้หลอดลมหดตัว และเสี่ยงต่ออาการไอได้มากขึ้นด้วยส่วนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ติดเหล้าติดเบียร์มาโดยตลอด ภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนกลุ่มนี้จะทำงานได้ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็เลยมีโอกาสติดเชื้อต่างๆในร่างกายได้ง่ายกว่าปกติ และการติดโควิดก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงกว่า เมื่อเทียบกันกับคนที่ไม่มีประวัติดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนค่ะ คนที่ติดโควิดดื่มอะไรได้บ้าง อันนี้ก็น่าสนใจ อันดับแรกเลยคือน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องที่จะช่วยไปละลายเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ ลดอาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งมะนาว สูตรนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการไอ แก้เจ็บคอ และละลายเสมหะได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง เดือน ดื่มน้ำผึ้งมะนาวเด็ดขาดเลยนะคะน้ำขิงอันนี้ช่วยแก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอ ขับเสมหะ และบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน นมอุ่นๆ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งแคลเซียม โปรตีน วิตามินต่างๆ ถ้าหากรับประทานอาหารได้น้อย เพราะเจ็บคอหรือไอ ดื่มนมอุ่นๆสักแก้ว อันนี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารในหมู่หลักๆได้ดีทีเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอาการท้องเสีย หรือดื่มนมแล้วท้องอืดก็ควรให้เลี่ยงไปก่อนค่ะ และถ้าเกิดติดโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในระยะที่ต้องรักษาตัว อันนี้ก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี กินอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์เพื่อที่จะไปเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ จะได้สู้กับเชื้อไวรัสได้ราบคาบ แล้วเราก็จะได้หายจากโควิด สิบเก้า ไวๆด้วย อาหารอะไรบ้างล่ะที่ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะอาจจะไปกระตุ้นอาการที่เป็นอยู่ให้เป็นหนักยิ่งขึ้นอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ควรจะกินตามความเหมาะสมของอาการที่เป็นอยู่ แล้วก็ควรต้องเลือกอาหารที่ไม่ทำให้อาการแย่ลง อาหารที่ไม่เพิ่มโอกาสเสี่ยงติดเชื้อและอาการแทรกซ้อน รวมไปถึงอาหารที่ไม่เพิ่มโรคในช่วงป่วยโควิด ซึ่งอาหารที่ว่านี้ก็แยกกันตามอาการป่วยที่เป็นได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่มีอาการไอ คัดจมูก คันคอ มีน้ำมูก มีเสมหะห้ามกินเลยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง อาหารมันๆ อาหารประเภทผัดที่ใส่น้ำมันมากๆ ของทอด กินแล้วกระตุ้นให้เกิดอาการคันคอ กระตุ้นการอักเสบในร่างกายจะยิ่งทำให้ไอหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารรสจัด อาหารที่เผ็ดจัดหวานจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดเครื่องเทศเครื่องแกง อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองทางหลอดอาหาร แล้วไปกระตุ้นอาการไอ อาการคันคอได้ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงสาม พวกขนมขบเคี้ยวขนมกรุบกรอบที่เคี้ยวแล้วมีลักษณะเป็นผงแห้งๆ เวลากลืนไปเนี่ยก็จะรู้สึกคันคอได้ง่าย ไปกระตุ้นให้เกิดอาการไอ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการสำลักได้ด้วย ดังนั้นช่วงที่ป่วยก็ให้งดกินไปก่อนเลยนะคะ สี่ ข้าวเหนียว ถ้าหากมีอาการไอหนักๆ ไอไม่หยุด หรือมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการกินข้าวเหนียวไปก่อนค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นอาหารที่กลืนยาก อาจทำให้ระคายเคืองคอได้ อีกทั้งถ้าเกิดกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไก่ปิ้งไก่ทอด ซึ่งเป็นอาหารมันๆ อาจทำให้ยิ่งมีอาการไอ มีเสมหะ และคันคอมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ห้า อาหารที่มีส่วนผสมของเนยและชีส ไม่ว่าจะเป็นขนมปังทาเนยปิ้ง ขนมปังชีส แฮมเบอร์เกอร์ชีส ชีสทอด หรือของกินเล่น และเบเกอรี่ที่มีเนยและชีสเป็นส่วนประกอบต่างๆ เนยและชีสอาจทำให้เกิดอาการคันคอได้ ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ ส่วนกลุ่มที่มีอาการผะอืดผะอม อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้ มีลมในกระเพาะ หรือถ่ายเหลว ห้ามกินอะไรบ้าง เริ่มต้นจากอาหารหมักดองต่างๆ เช่นปูเค็ม ปลาร้า ผลไม้ดอง ผักดอง กิมจิ อาจเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย ที่อาจจะไปกระตุ้นอาการท้องเสีย ถ่ายเหลวให้รุนแรงได้ สอง นม หลายคนดื่มนมแล้วจะมีอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่นท้องอืดท้องเสีย ดังนั้นถ้าหากมีอาการเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มนมไปก่อนนะคะ สาม โยเกิร์ต เพราะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย อีกทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์จากนมด้วย ดังนั้นในขณะที่มีอาการถ่ายเหลวก็ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ สี่ น้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งในเครื่องดื่ม หรือน้ำแข็งในขนมหวาน น้ำปั่นต่างๆ ก็ควรหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งไม่เพียงแต่จะกระตุ้นอาการไอทำให้หลอดลมหดตัวเท่านั้น แต่ว่ายังเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรค หรือเชื้อแบคทีเรียก่อโรคได้ค่ะ ห้า อาหารที่ย่อยยากๆ อย่างเช่นเนื้อสัตว์ติดมัน อย่างเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อเป็ด เครื่องในสัตว์ต่างๆ อาหารปิ้งย่าง รวมไปถึงเนื้อมะพร้าวที่เป็นอาหารย่อยยาก อาจจะเพิ่มอาการผะอืดผะอมแน่นท้องมากขึ้นได้ค่ะ หก อาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุก ในช่วงที่ไม่สบายควรต้องหลีกเลี่ยงอาหารสดต่างๆ ผักสด สลัดผัก สลัดผลไม้ และอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อนทั้งหลาย เพราะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียก่อโรค และอาจทำให้มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ